เอาลองเป่าดูแค่เป็นยังไง เอาลองดูเอา ใช่เฮ้ยเฮ้ย พัง หมอลำอยู่ไหนอ่ะไม่เห็นมี เอาที่จะเอาละเอาที่จะเอา ลำเอาลำยาวลงอยู่นะ
คนรำอยู่นี่
เอาลำสั่น ลำสั่นลำยาวอยู่นะ เอาให้เต็มเพลงดูว่าลำสั่นลำยาวไง
โอ้ยละนอ ว่าเอ้ยฟ้าห้อง ท่วมผู้พานบ้านเคยอยู่ คิดหอดปัวคิดหอด เข้าเป็นเด็กเล่นน้อยหักหามึง อยู่จังใด นวลใน และก้าวถึงองค์พุทโธเจ้านี้พิมพ์ผ้าออกบวชทรงผนวดสืบสร้างปางความบ่ห่วงใย เพราะพระองค์เกตไทยเธอทานสิทธัตถาพระองค์พ้องปางป่าบ่อุ่นใจลำไปดี คิดยกหนีไปสร้างหาทางพ้นเกิดแก่หาทางกันแดดแก่ความเฒ่าว่าแก่ตายบ่ให้วนเวียนวายเที่ยวเกิดสงสารให้ไปถึงนิรพานอยู่สบายหายอ่อนเมื่อหนึ่งลาตีอ่อนคนนอนเวียนมีสาวสนมนาลีผู้กับสืบสอง นอนโกนบอกกวยกินล่างคนนอนเปิดสินเจียนข้อเห็นทองย้อนล่างคนนอนหูกลมกองคนแม่นบนข้างล่างคนอ้าปากข้างข้างบุญนั้นไล่หยดผู้ล่องคนนอนกดทองขนเสียงก้องล่างคนนอนป่าทองเห็นแต่กองขี้กล้วยป่าล่างคนนอนมื่นตาฟังเสียงโกนโกกองกองคนบนกระแต ล่างคนนอนแม่แย่นอนแผ่สองล้อนผู้ลังคนนอนหงายขากายข้อกองคนล่างคนโกนกัดแก้วคือเสียงมาย่ำเข้ามาองค์พระสิทธัตถาสะดุ้งนอนเตือนขึ้นเห็นแล้วแม่นตั้งตา บาสังมาคือปาซาเป็นบอนเก็บศพเดนอสร้างบ่จบสวยงามดังยามลำก่อนบัดยามนอนมากองคนคือคนตายง่ายดาคือซากศพอยู่ป่า เป็นหน้านายสร้างควรกูไปบวชสร้างห่างยาพิมพ์ผ้าก่อนหนาไก่บุตตาล่าหุ่นลูกมุ่นผู้เพี้ยนเลี้ยงพิมพ์ผ้าเอ้ยเจ้าเตียงเลียงให้นอนเตียงไม่ดูซาเดอลาล่าหุ่นเอ้ยให้นอนอูผาเหลืองให้นอนเคียงแม่เจ้าสาเดอทาหัวพ่อสิไป พ่อนี่อยู่บ่ได้สิไปบวชเป็นฤาษีหนีดอกเด้อพิมพ์ผ้าล่าดอกเด้อล่าหุ่นที่อุ่นใจผัวหลักที่หักแพงของพ่อบ่อาจล่อล่าน้องบ่อาจคล้องล่าเจ้าขันโดนนั้นยานเจ้าตื่นขันเจ้าหูเมื่อขึ้นสิเฮห้องบ่ให้ไป ว่าแล้วออกปากใส่อำมาตย์นายฉัน ฉันเอ้ยฉันให้เจ้าแล้วพระลันจัดแต่งอ่านท่องมากันทกะมาต้นผ้าพระองค์ทะยานแลนนายฉันแขนอยู่ข้างห่างมาแม่นแลนตามพ่อเมื่อไปถึงน้ำชื่อว่าอโนมาพระองค์จากกับนายฉันให้ตาวขึ้นกลับมาไปบอกน้องนางหลาพิมพ์ผ้ากับลูกอ่อนเนเด้อบอกบิดามารดอนว่าพระองค์บวชสร้างบ่หวังคงแม่นตาวขึ้นนายฉันให้สะอื้นขึ้นขี้กันทกะมาแล้วล่าองค์พระนันตาวขึ้นไม่เฝ้าส่วนว่าสิทธัตถาเจ้าเอาพระขันตัดเกตเหตุนาอัศจรรย์เกิดขึ้นเป็นนาแม่นตั้งตาพระเกศลอยขึ้นฟ้าเหาะเวินเวหนคติกาพมนำมารับผมไปไว้ไปประดิษฐ์ประฐานไว้ดาวดึงเทวโลกเรียกว่าธาตุเกศแก้วจุลมณีเกดีสถานพานป่าเทวาใบอยู่สุวรรณส่วนนายฉันกลับมาโค้งเตาขึ้นปางพอมาถึงกลางทางห่างองค์พุทโธเจ้ามาเลยเงาบ่เห็นหน้าองค์พุทโธได้ไก่ห่างมาเลยอกแตกมางขันตายจอย แม่นบ่คืน แม่นบ่คืนเอ้ย โอ้ยนา นา